ผักชี ผักที่ใช้โรยหน้าในจานอาหารไทยหลายอย่าง ซึ่งอาจดูมีคุณประโยชน์เพียงเล็กน้อย แต่ประโยชน์จริงๆไม่เล็กเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 3 สรรพคุณของผักชีที่ดีต่อสุขภาพของเรากันนะครับ ข้อแรก ช่วยล้างสารพิษในร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไต ผักชีนั้นมีสารที่ช่วยขับโลหะหนักออกจากร่างกาย คุณผู้ชมรู้อย่างนี้แล้ว เวลาที่เจอเมนูไหนที่มีผักชีมาด้วย ก็ไม่ต้องลังเลที่จะกินมันแล้วนะครับ ข้อที่ 2 ลดความดันโลหิต และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจด้วยสารโฟเลตและโพแทสเซียมในผักชี ดังนั้นถ้าเราได้รับประทานผักชีกันบ่อยๆ ความเสี่ยงจากโรคเหล่านี้ก็จะลดลงยิ่งขึ้นแน่นอนครับ ข้อที่ 3 ต้านมะเร็ง เพราะในผักชีนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดความเสี่ยงของเซลล์ผิดปกติแหม เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่าผักชีนั้นมีคุณประโยชน์มากกว่าที่เราเคยรู้กันมาเลยนะครับ อย่างนี้เมนูมื้อเย็นของวันนี้ต้องมีผักชีมาด้วยแล้วล่ะครับผม ผักชีนั้นจะกินสดๆกับน้ำพริก หรือใส่ในต้มยำก็ได้ทั้งกลิ่นและคุณค่า คุณผู้ชมครับ เรามาลองใช้ผักชีกันให้มากขึ้นกว่าที่เคยนะครับ คุณจะได้รู้จักผักชีใหม่ในมุมที่มากกว่าแค่การที่ใช้โรยหน้ามาในเมนูต่างๆ เหมาะกับทุกคนที่อยากดูแลสุขภาพด้วยธรรมชาติ และคนที่รักการทำอาหาร แล้วคุณจะรู้ว่าสมุนไพรไทยนี่แหละคือของจริงในเรื่องการดูแลสุขภาพครับผม และถ้าอยากรู้จักสมุนไพรไทยมากกว่านี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และชวนเพื่อนมารู้จัก FoodtoLover ไปด้วยกันครับ